ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 515,000 บาท ผมตั้งขายรถคันนี้ในราคา 269,000 บาท ประหยัดไปประมาณ 200,000 บาทเลยครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับปิ้นโปรรถบ้านรถมือ 2 ถูกและดีกว่าที่คุณคิดปิ้นคอนเฟิร์มครับแน่นอนอยู่แล้วครับผมกลับมาเจอผมก็ต้องมาพร้อมกับการรีวิวรถสวยๆคุณภาพดีและราคาก็ต้องดีด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมมีรถสวยมากๆนะฮะสีเดิมทุกชิ้นและไมล์ใช้งานมาน้อยมากๆประวัติศูนย์ทุกระยะเลยครับผมแต่ก่อนจะไปดูรถนะฮะฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งหรือกดไลค์กดแชร์นะฮะฝากกดนิดนึงครับเป็นกำลังใจให้ผมและจะได้ไม่พลาดรถสวยๆโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเราครับผมมาครับผมเรามาดูรถกันเลยครับ นี่ครับผมวันนี้ครับผมมากับเจ้า Honda Amaze ปี 2013 ครับคันนี้ครับผมเป็นตัว V นะครับผมนี่ดูสภาพนะครับดูแค่สีภายนอกด้านหน้ากันก่อนเลยเนี่ยดูดิ รถใสมากๆนะครับผมคันนี้ตัว V นะฮะราคาเปิดตัวอยู่ที่ 515,000 บาทประมาณนี้ครับผมวันนี้นะในราคามือ 2 กับรถสภาพน้องๆป้ายแดงเลยครับผมประหยัดไปประมาณ 200,000 บาทเลยครับผมผมตั้งขายรถคันนี้ในราคา 269,000 บาทแค่นั้นเองครับผมได้รถ Eco Car สภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้แล้วครับผมเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยครับผมโคมไฟหน้าขนาดใหญ่คู่หน้านะฮะสภาพของโคมไฟหน้านะครับผมไม่มีแตกลายงามไม่เหลืองนะครับผมเลนส์ยังใสอยู่เลยนะฮะหลอดเป็นไฮโดรเจนทั่วๆไปนะครับผมนะไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ครับผม ฝั่งซ้ายและขวาโคมใสไม่เหลืองไม่แตกนะครับผมกระจังหน้าครับผมนี่ครับเป็นแบบโครเมียมนะครับผม2ชั้นนะพร้อมโลโก้ Honda ขนาดใหญ่บอกเลยฮะสภาพของกระจังหน้านี่มีริ้วรอยแค่จุดเดียวเองครับรอยหินกระเทาะนะฮะแล้วก็สภาพของพลาสติกต่างๆนะฮะบอกเลยสมบูรณ์จริงๆนะครับผมรังผึ้งด้านในนะครับไม่มีรอยไม่ซีดเลยฮะสียังดำสวยอยู่เลยนะครับผมช่องดักลมใต้กันชนหน้านะครับผมสภาพทุกอย่างสมบูรณ์มากๆครับผม เจ้า Honda Amaze เนี่ยนะฮะมันไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะกระจนก็เป็นเรียบๆแบบนี้ไปเลยนะครับผม เรามาดูที่ด้านข้างครับตัว V แน่นอนอยู่แล้วครับผมเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะครับผมนี่ขนาดขอบ 14 นะครับผมรัดด้วยยาง 175 6 54 นะครับยางเจ้ารถคันนี้ครับผมยางปี 18 แล้วครับโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธนะครับโอ้โห ดอกนี้แน่น ๆ เลยครับผมใช้งานมาอีก 3-4 หมื่นโลเลยนะครับซุ้มพลาสติกต่างๆ ในซุ้มล้อนะฮะไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมสมบูรณ์มากๆนี่ครับผมไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่แก้มนะครับผมไม่ได้อยู่ที่กระจกมองข้างครับของ Amaze อยู่ตรงนี้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับผมและด้านล่างตัดด้วยครับสีดำด้านนะให้รับกับ หูช้างตรงนี้ครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับรถเขาดีไซน์มานะลงตัวนะผมว่าเป็น ecocar ที่ใช้ในเมืองนี้แบบ หาที่จอดง่ายนะฮะประหยัดน้ำมันมากๆครับผมมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับผมกระจก Honda กระจกเดิมๆทุกบานนะครับผม เปิดดูภายในครับคันนี้ฮะเป็นตัว V ภายในดำแล้วนะครับผมสภาพของแผงประตูหน้าซ้ายนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับผมขอใช้คำนี้เลยครับผมแผงประตูสวยมากๆนะฮะดูกระจกไฟฟ้านะครับผมมือเปิดเป็นสีเทา สิ่งที่ต้องดูต่อไปนะครับคือโครงสร้างต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูกันที่ซอกประตูหน้าซ้ายก่อนนะครับผม นี่ครับผมซอกประตูหน้าซ้ายเดิมน็อตประตูไม่เคยมีการไขไม่เคยมีการถอดนะครับผมสี marking QC จากโรงงานบางจุดเนี้ยยังอยู่หลงเหลืออยู่เลยครับตำแหน่งเดิมครับไม่มีขยับนะครับผม โครงสร้างของรถนะฮะสิ่งสำคัญเวลาซื้อรถมือสองที่เราต้องดูกันนะครับผมรอยเม็ดอาร์นะครับผมกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานครับผมสันประตูไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีการทำสีนะครับผมน็อตประตูนะครับผมไม่เคยมีการไขไม่เคยมีการถอดนะครับประตูหลังขวานะครับเดิมๆเลยแผ่นเพจนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไม่เคยมีรอยยิงใหม่หรือติดใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนี่ครับเลขคัสซีครับเลขเครื่องยนต์ครับ L12 นะฮะสภาพของเบาะนะครับผมหนังของเบาะปีกของเบาะนะครับไม่มีล้มไม่มีขาดนะครับผมเจ้า Honda Amaze เนี่ย เขาเป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานครับนี่พี่เจ้าของเก่าได้เปลี่ยนเป็นหนังแบบกึ่ง PVC นะครับผมก็สภาพสมบูรณ์อยู่แล้วครับรถใช้งานไม่เยอะครับรถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆนะฮะ เปิดประตูมาปุ๊บกระจก Honda ทุกบานนะครับผมรถสีเดิมทั้งคันนะครับผมแผงประตูไร้ริ้วรอยเช่นกันนะครับผมกระจกไฟฟ้า ทั้ง4บานนะครับผมเบาะด้านหลังนะครับผม สมบูรณ์นะฮะแทบไม่มีรอยคนนั่งเลยครับผมวันที่ผมไปซื้อจากบ้านลูกค้าลูกค้าบอกว่าขับอยู่คนเดียวครับใช้งานวันละประมาณ5โล10โลนะฮะรอยเม็ดอาร์คประตูหลังซ้ายนะครับผมกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะครับผม ล้อแม็กครับ ยางโยโกเช่นกันนะฮะนี่ครับผมตุ่มสียางยังอยู่เลยครับสภาพดอกยางนี่ใช้ได้อีกนานเลยนะครับผมล้อแม็กไม่มีริ้วรอยการเบียดนะครับไม่มีริ้วรอยเลยรถสวยจริงๆครับด้านท้ายครับผมตัวนี้เป็น Amaze ก็คือเป็นรถซีดานนะฮะถ้าเป็นคู่ของเขาคือ Brio ก็จะเป็น hatchback 5 ประตูนะฮะนี่ครับ Brio Amaze ฮะ ด้านท้ายครับฝากระโปรงท้ายนี่มีคิ้วโครเมียมก็เพิ่มความหรูขึ้นมานะมันดูให้ดูท้ายมีอะไรนะฮะเปิดท้ายดูหน่อย รถคันนี้ครับมีการติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มนะฮะเวลาถอยหลัง เปิดฝาท้ายขึ้นมาปุ๊บดูน็อตนะครับผมอยากให้ดูนะครับน็อตฝากระท้ายไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการไขนะครับซิลิโคนต่างๆนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะฮะถาดพลาสติกครับดูรถคันนี้ความใหม่นะครับผมถาดพลาสติกไม่เคยมีรอยขนของขนสัมภาระเลยครับผมวันที่ผมไปซื้อนะ พลาสติกอันเนี้ย มีผ้ารองอ่ะคือพี่เขาอะแค่วางแบบรองเท้าอะไรแค่นั้นเองอะไม่เคยขนของเลย รถคันนี้ใหม่จริงๆครับใหม่มากๆเปิดมาครับ อ่างยางอะไหล่นะครับผม ล้ออะไหล่มีนะครับผมเครื่องมือมีแม่แรงมีนะครับผมและนี่ครับผม ซิลิโคนอ่างยางอะไหล่นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมอ่างยางอะไหล่ไม่เคยมีการทำสีไม่เคยมีการพ่นสีใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมและซิลิโคนเดิมรถคันนี้ไม่มีชนท้ายไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบนะฮะและอยู่ในสภาพที่สวยมากๆครับผม เซ็นเซอร์นะฮะจากโรงงานมีมาให้2จุดนะครับด้านท้ายนะครับมาต่อกันที่ล้อหลังขวานะครับยางโยโกฮาม่าเช่นกันครับผมปีเดียวกันสัปดาห์เดียวกันนะครับผมยางปี18ทั้ง4เส้นครับยางลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะฮะ แผงประตูไม่มีรอยเลยครับผมนี่ฮะผมกล้าพูดเลยครับว่ารถคันนี้ มันเหมือนรถป้ายแดงสภาพมันใหม่จริงนะครับผมนี่ครับสีแต้ม QC นะฮะ marking สีนะฮะอยู่ตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับสภาพเบาะดูนะครับ แทบไม่มีคนนั่งเลยครับผม สวยจริงๆครับ รอยเม็ดอาร์ครับประตูหลังขวานะครับผมกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานครับสิ่งสำคัญเวลาซื้อรถมือสองครับดูรอยเม็ดอาร์คทั้ง4ประตูนะทั้ง4บานดูแก้มครับผมดูท้ายครับผมดูโครงสร้างหลักสำคัญฮะแล้วเราก็ไปดูเครื่องเกียร์กันต่อนะฮะซึ่งรถคันนี้เราดูกันมา3ประตูแล้วนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานนะครับมาเดี๋ยวเราดูประตูสุดท้ายกันครับว่ารอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยจากโรงงานรถมีอุบัติเหตุหนักหรือเปล่านะครับ นี่ครับผมรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่ดูได้เลย รถไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำไม่มีเข้าข้างซ้ายหรือขวาชนหนักมาแน่นอนนะครับผมท้ายเมื่อกี้เราก็ดูกันแล้วท้ายเดิมๆมากๆครับผมสติกเกอร์จุดนี้ยังอยู่นะครับผมนี่ น็อตนะครับไม่เคยมีการไขไม่เคยมีการถอดนะครับประตูหลังขวานะครับแต้มสี QC ตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับแผงประตูหน้าขวานะครับผมมีริ้วรอยนะครับนิดนึงครับจากการใช้งานตรงนี้นะครับผม กระจกมองข้างปรับออโต้อยู่แล้วนะครับผมปรับไฟฟ้านะครับผมส่วนกระจก ฝั่งคนขับลงออโต้นะครับผมเราไปดูเครื่องยนต์กันเลยดีกว่า เจ้า Eco Car คันนี้ครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับผมแรงม้าถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 90 แรงม้าครับผมนี่ดูสภาพนะฮะฝากระโปรงนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะฮะดูสติกเกอร์ทุกจุดอยู่ครบนะครับผมหัวน็อตไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการไขนะครับผมแก้มไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการไขครับ นี่ครับผม mark สีนี่ครับอยู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดเลยนะครับผม นี่ยังหลงเหลืออยู่แบบเกือบทุกจุดนะฮะคานหน้านะครับผมนี่ครับผมดูน็อตนะฮะน็อตไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการไขนะครับผมคานหน้าเดิมๆนะฮะซับในเดิมทุกอย่างเดิมรถไม่มีอุบัติเหตุชนหน้าแน่นอนนะครับผม พลาสติกต่างๆนะครับผมนี่ครับกรองอากาศกล่องฟิวส์ทุกอย่างไม่แตกไม่กรอบสภาพสมบูรณ์นะครับผมซิลิโคนเบ้าโช้คนะครับดูครับทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะฮะ เป็นยังไงครับดูมารอบคันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนว่ามันสวยขนาดไหนครับผมไปครับ มาครับเรามาดูกันที่ภายในของเจ้า Amaze คันนี้กันครับผมอุปกรณ์ก็ทั่วๆไปนะครับผม ถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้นะฮะตรงพวงมาลัยและฝั่งคนนั่งครับผม สภาพของคอนโซลของรถคันนี้นะครับผมมันใหม่มากๆนะอยากให้ดูนะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับผม เรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยถึงแม้จะเป็นรถ ecocar นะครับผมมันก็มีระบบความปลอดภัยมาให้นะฮะเจ้า Honda เนี่ยเขาใส่มาเนี่ย Honda Amaze คันนี้ฮะระบบกระจายแรงเบรกถุงลมนิรภัยอุปกรณ์มาตรฐานทุกอย่างระบบ ABS ทุกอย่างมีครบนะฮะถือว่าถึงแม้จะรถไซส์เล็กมันก็ปลอดภัยอะครับใช้ในเมืองนะครับผมวิทยุครับเดิมๆจากโรงงานครับมีช่องต่อ AUX นะครับเปิด FM AM ได้ต่อ USB ได้นะฮะ ทั่วๆไปนะครับผมแอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับผมปรับความแรงของพัดลมครับอุณหภูมิของน้ำยาครับและโหมดต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะฮะเบรกมืออยู่ตรงนี้สภาพภายในห้องโดยสารนะครับบอกเลยนะครับผมรถคันนี้ใหม่มากๆครับดูเบาะนะฮะปีกนี่แน่นๆเลย สภาพของหนังเบาะไม่มีรอยยับเลยครับรอยยับน้อยมากๆรถคันนี้ครับอุปกรณ์ครบนะครับผมสมุดรับประกันมีคู่มือมีนะครับผมและกุญแจมี2ดอกนะฮะเดี๋ยวเราเปิดดูหน่อยครับผม นี่ครับผม Honda Brio Amaze นะฮะตัว V Auto นะครับผมนี่เลขเครื่องนะครับผมรถคันนี้ วันที่ขายนะครับผม08อ้าว08 เดือน 8 ปี 15 นะครับผมรถคันนี้ปี 15 นะฮะเมื่อกี้ผมบอกปี 13โอ้โหใหม่ไป 2 ปีด้วยครับผม ซื้อเมื่อตอนปี 15 รถคันนี้ 6 ปีครับสภาพใหม่มากๆใช้งานมานะฮะ 59,000 โลประวัติศูนย์ทุกระยะครับผมสภาพภายในสภาพภายนอกนี่สีเดิมทุกชิ้นนะครับผมริ้วรอยจากการใช้งานมีตรงฝากระโปรงหน้ารอยสะเก็ดหินนิดเดียวนอกนั้นไม่มีรอยเลยครับผมเดี๋ยวไปดูตรงที่นั่งผู้โดยสารดิรถคันเล็กๆมันนั่งแล้วอึดอัดหรือเปล่านะครับ ดูนะครับดูเบาะนะครับโอ้โห ใหม่มากๆครับผม ที่เท้าแขนมีให้ด้วยนะฮะที่ใส่แก้วมีนะครับผมนี่ไม่อึดอัดนะครับผมสูง 176 อย่างผมนั่งแบบสบายๆเลยครับผมนะ ถือว่าโอเคไม่อึดอัดอย่างที่คิดนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Honda Brio Amaze คันนี้ครับผมบอกเลยนะครับผมทีแรกผมแจ้งไปปี 13 ใช่ไหมครับผมแต่ในเล่มวันที่จำหน่ายออกมาคือปี 15 นะฮะรถคันนี้ใช้งานมาแค่ 6 ปีเองนะฮะราคาที่มันหายไปเนี่ยจากราคา 500,000 กว่าบาทนะครับผมมันเหลือเพียง 269,000 บาทนะฮะโคตรประหยัดและดูสภาพกันครับ ภายนอกสีภายนอกนะครับผมสีเดิมทุกชิ้นนะฮะริ้วรอยที่มีนะฮะมีแค่ตรงนี้จุดเดียวครับผมรอยสะเก็ดหินทั่วๆไปจากการใช้งานครับนอกนั้นไม่มีรอยเลยครับภายในไม่ต้องพูดถึงดูกันแล้วครับผมเบาะไม่มียับปีกไม่มีล้มคอนโซลนี่แบบใส่กิ๊กเลยครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์ซื้อไปนี่ยางใหม่ด้วยครับยางโยโกนะฮะซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะฮะหากสนใจเจ้า Brio Amaze คันนี้นะครับผมบอกเลยนะ รถราคา 200,000 กว่าบาทผ่อนถูกๆเนี่ยแบบนี้นะฮะนานๆเข้ามาทีกับสภาพสวยๆแบบนี้นะรีบจองเข้ามาเลยครับผมหากสนใจนะฮะเราดูคลิปการรีวิวของผมเนี่ยวันนี้มันเหมือนมาดูด้วยตาท่านเองแล้วครับผมปัจจุบันเราซื้อขายรถกันแบบออนไลน์ใช่ไหมครับดูคลิปการรีวิวของผมเสร็จดูซอกดูคานหน้าดูตะเข็บดูรอยเม็ดอาร์คดูริ้วรอยทั่วไปเหมือนมาดูด้วยตาอยู่แล้วครับผมสบายใจได้โอนจองมาได้เลยครับผมอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถได้นะฮะไม่ว่าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยครับผมส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมบริการเซ็นไฟแนนซ์ก็บริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะครับผมเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านครับผมอนุมัติภายใน 30 นาทีส่งรถให้ฟรีเช่นกันครับผมโอ้โหเป็นยังไงครับสะดวกสบายเหลือเกินในยุคนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ EP นี้นะครับผมขอลาเพื่อนๆพี่ๆเพียงเท่านี้ครับเราเจอกันใหม่ EP หน้าฮะติดตามได้เลยครับมีรถสวยๆมารีวิวไมล์น้อยๆราคาดีๆแบบนี้นะฮะมีมาอีกแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ